วันนี้เราอยู่กับอันปันไก่ชน เราเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับ ก่อนที่จะดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เพื่อไม่พลาดช่องคลิปใหม่ๆ โอเคนะครับ คนท่านผู้ชมที่ดูอยู่ก็ วันนี้เราก็จะมาดูไก่ซุ้มไก่ของเรานะครับ นี่ ซุ้มไก่ก็จะชื่อว่า สอบุญไม่ใช่ นี่มันไม่เขียนอยู่ครับสอหรือนั่นน่ะสอหรือจะซุ้มไก่ผมก็จะมีชุดของผมนะเราก็จะเป็นสอบุญประเสริฐ ตอนนี้เราจะไปรีวิว ไก่ที่เรามีอยู่ ผมจะไปดูเลยล้าวไก่ก่อนแล้วค่อยมาซุ้ม เราจะมาดูที่อยู่ของไก่ชนก่อนที่อยู่กับไก่เก่งๆนี่มันก็จะมีหลายตัวมาก นี่จะเป็นไก่ของผมนะครับ มันเพิ่งตีนะครับ มันเจ็บหัวมากเลยตัวเนี้ย หน้ามันนะครับ ดูมันยืนนะครับ ดูมันยืน สวยนะครับ แต่มันมีเขามันเป็นไก่เขานะครับ อันนี้ก็เป็น เชิง ก็เป็นไก่เชิงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นไก่เชิง สวยครับ สวย สวยมากสวยมาก สวยสวย มันจะกลัวมันจะนั่นหน่อย ผมไม่เคยเห็นกล้องนะครับ ดูดูครับ จะดูหน้ามันใกล้ๆนะครับ นะครับ ดูดูครับ อันนี้อีกตัวนึงนะครับ มันก็เป็นเชิง จะดูหน้ามันหนึ่งมันไม่ให้ดูหน้านะครับ ดูหน้ามันครับ ดูหน้ามันก็จะแบบ ลูกมันคือลูกอายุนะครับ จะมาดูตัวต่อไป ตัวนี้ครับ คือม้าล่อครับม้าล่อสวยมากไอ้ดำ นี่มันก็กุ่นมันเป็นดำเนื้อกุ่น มันวิ่งไล่ล่อโคตรเจ๋งเลยบอกเลย เยี่ยมเลยใช่ไหมโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตัวต่อไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าหางมันเป็นสีขาวนะครับ ว่าน่าจะเป็นเชิงนะครับทุกหางก็เป็นปลายๆขาวๆแน่แน่ นะครับดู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 หน้ามันดูหน้ามัน หน้ามันก็น่ารักมากเลย หน้าก็น่ารักมากเลย หน้ามันนี่ดูดูหน้ามันน่ารักมาก ดูมันขานดูมันขาน เดี๋ยวดูหน้ามันดูหน้ามัน หนึ่งกล้องกล้องกล้อง กล้องมันไม่ยอมไอ้นั่นนะครับ โอเคครับได้ละ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็เป็น ตัวนี้ก็จะกลัวคนหน่อยแต่หน้ามันก็สวยนะครับ สวยนะครับ หน้าเป็นเชิง หางขาวเชิงหางขาว ตัวนี้ตัวนะครับ ก็เป็นตัวเชื่องนะนี่ มันก็คือมันหนึ่งดูฮะมันไม่ใช่เชิงนะครับ ผมก็ไม่รู้มันคือสายพันธุ์อะไรไปหนึ่ง น่าจะเป็นผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นม้าล่อหรือ ม้านะครับพม่าหรือพม่านะครับผมว่าน่าจะเป็นม้าล่อหรือพม่านี่เนี่ย เพราะมันไม่มีความเป็นเชิงเลยนะครับ หางมันไม่ปลาขาวเลยนี่ ก็น่าสวยแบบนี้เลย เจอไปนี่อันนี้ก็จะชื่อว่าไอ้อันนี้มีคนเจ้าของคนตั้งชื่อว่าไอ้หล่อนะครับ เจ้าของเราเขาตั้งชื่อว่าไอ้หล่อ น่าเป็นกล้องไม่โฟกัสอีกแล้วครับอันนึง ขอชื่อว่าตั้งไอ้หล่อกล้องไม่ยอมโฟกัสนะครับ นะครับขอชื่อว่าไอ้หล่อนะครับ ชื่อไอ้หล่อหน้าก็สวยนะครับเป็นไก่สวย ไปเขาต่อไปครับ มันจะมืดหน่อย กดไฟก่อนนี่ ไอ้ตัวนี้ห้ามเอาคอยกันนะครับมันจิกนะครับนี่ มันก็จิกนะครับนี่ดูนะ ก็เป็นไก่แบบ เป็นพ่อพันธุ์ไก่เป็นลูกอายุพ่อพันธุ์ไก่ มันแดกดูมันแดกครับดูมันแดก ตัวแล้วปะ แล้วก็ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับแล้วก็เข้าไปใน นะครับ ไม่เปิดว่ะ นี่ก็เป็นเชิง นี่ก็เป็นแม่ไก่ นี่แม่ไก่ครับ ก็เป็นแม่ไก่ เราจะไป ดูอีกแล้วอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า ซุ้มไก่โอเคซุ้มไก่เขาเรียกว่าซุ้มไก่ แล้วก็เป็นเล้าไก่เล้าไก่ จะมาดูดาวนี่ก็มันก็เขียนชื่อซุ้มเพราะมันเป็นที่ตีไก่นะครับ ครับอันนี้เป็นแม่ไก่ฟักไข่ แม่ไก่ฟักไข่ จะดูตัวไป แม่ไก่ฟักไข่ไอ้ที่มันก็เป็น ลูกไก่ชั้นดีลูกไก่ชั้นดี อันนี้ก็จะเป็นลูกไก่นะครับลูกไก่ชั้นดีลูกไก่ลูกไก่ ลูกไก่ลูกไก่ อะไรนะครับขอใส่รองเท้าใคร อะไรที่สุดยอดมาก อ่ะ ที่น้ำไปใส่ที่ อะไร ไก่ เอาไปดู มันเปียกหลัง นี่เราจะมาดูก็คือที่ไว้ปั๊มไก่นี่ดูโอ้ย What the fuck นั่นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับดูข้างใน ก็จะฟาง15 เม็ด 15 เม็ดนะครับ15 เม็ดชัดๆจะมาดูตัวนี้ครับเราจะมาดูลูกไก่ชัดๆเลยลูกไก่นี่คือลูกไก่ นี่เป็นแม่ไก่ชั้นดีแม่ไก่ชั้นดี นี่คือแม่ไก่ก็จะเป็นลูกไก่เลยเอ้ยน้องปังย่า ก็เป็นลูกไก่นะครับมีลูกไก่
ดูให้มันชัด
ลูกไก่ จะเป็นลูกไก่นะครับ นี่คือไก่ที่อยู่มัวๆตัว เราก็จะไปกันต่อ ไปไกลต่อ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  ไปไกลแล้วก็จะไปก็จะเป็น กรงเล้าไก่เหมือนเดิมก็จะไม่ค่อยสว่างนี่ มาเลาะตัวแล้วมันก็จะอยู่ตรงนั้นครับ แต่มันมองไม่ค่อยเห็นเลย หามุมกันหามุมกัน กำลังนะครับนั่นครับ ก็จะสวนเป็นมาล่อนะครับมาล่อ มาล่อมาล่อกัน
มาเล่าเชิง
มาล่อ
ใช่ไหม
อันนี้เป็นนี่ครับอันนี้ก็เป็น
ไม่มีเชี่ยอะไร
ที่ไว้นะครับ
อันนี้มีเชี่ย
เอาก็จะเป็นในเขียวเป็นมาล่อเลย เลอเลาะพม่าพะเลาะพม่าก็ไม่รู้
อันนี้
อันนี้เป็นที่ลูกไก่นอนเราจะเข้าไปดูกัน ก็ไม่เห็นนะครับ มันที่ลูกไก่นอนนะครับเป็นตัวผู้ตัวเมียหนึ่งตัวตัวเมียทุกตัวนะครับแล้วก็ตัวผู้หนึ่งตัว ตัวเมียทุกตัวเลย
ตัวมีสามตัว
ก็จะไปดูไก่ชักเด็ดตัวเด็ดกันเลยตัวเด็ดตัวเด็ด
ที่พูดมาแต่
ก็จะเป็นที่อันนั้นนะครับ
แล้วก็การที่ไก่
อันก็จะเป็นที่นั่นก็เป็นลูกไก่ อันสวยครับสวยมากมากครับมันน่าจะเป็น เชิงนะครับผมน่าจะเป็นเชิงน่าจะเป็นเชิงอย่าเหยียบตูดอย่าเหยียบตัวกูอย่าเหยียบ
โชว์
มันก็จะกลัวคนมันจะกลัวคน สวยครับมันสวยมันสวย มันสวยนกปังยา อันก็จะเป็นไก่เชื่องนะครับไก่เชื่องนี่อันนี้ดูหน้ามันดูหน้ามัน แล้วมันก็จะหน้ามันจะเละหน่อย ก็ไก่ขาวสวยนะครับไก่ขาวสวยๆเลยนี่ ก็เป็นไก่ขาวสวยๆเลยนะครับไก่ขาวสวยๆแล้วก็จะเป็นไก่ขาวสวยๆโอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพิ่มไม่เป็น พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ